สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ rezegonz Tv วันนี้ก็อยู่กับวินวินไคเกมมิ่งนะครับวันนี้เราก็มาเล่น tr-twopiece กันนะครับวันนี้เราก็มาเล่นโหมดหมึกแดงกันไปเลยครับ
โอเค กดมากเลย กูคงต้องรีบเกตแล้วแหละไม่งั้นโดนไฟแดงอีก
ไฟแดงนี่ต้องจอดป่ะครับ
จอดเดศาสตร์เดี๋ยวมันเป่า
อ๋อ อ๋อติดว่ะ จากคลิปที่แล้วเราสอนเกตนะครับ สอนใส่ชุดเกตนะครับดูกันเลยว่า นี่จริงหรือไม่ นี่
จริงหรือไม่
สามช็อตเกตนะครับ จริงแท้ไม่ได้หลอกนะครับ ไปเลยครับ
เดี๋ยวไฟแดงมันมักมาตอนไหนวะ
ก็ประมาณวินาทีที่สี่สิบเจ็ดนะคะ จะมาว่าเป็นความรู้กันเลยนะครับ ดูนะครับดูเวลานะครับสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด แล้วมันก็จะมานั่นไง เห็นไหมครับ จะมีความรู้ยังมีความรู้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ยังมีความรู้ยังมีสาระยังมีสาระ
โอเค
เฮ้ย
อ้าว กำ รถกราฟ
เดี๋ยวไม่ยังดีอยู่ ยังสติยังดี ยังครบสามสิบสองครบสามสิบสอง
ไอ้เฮียโดนช็อตนั้น
นี่ไง แล้วเพื่อนเราก็ไม่ครบสามสิบสองไปก่อนนะครับ
ปวดหัวเลยกู
อืมมันโน อ่า อ่า ของก็เกมแรกก็ชนะไปนะครับ
เฮ้ยลองด่านใหม่ดิไอ้ด่านคิดเลขดูดิ